กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันของนากอค่ะนากอนี่เพิ่นฝันล่ะค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าสิไปวัดค่ะ เห็นคนถือดอกไม้ไปวัดแซวแซวค่ะ แต่ว่านากอนี่เพิ่นบ่มีดอกไม้ค่ะ เพิ่นก็ฟ้าวไปหาดอกไม้ค่ะท่านผู้ชม ไปพ้อผู้หญิงผู้หนึ่งค่ะนั่งทับพวงมาลัยนากอก็ฟ้าวไปดึงเอาค่ะ แล้วก็มานับดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขความฝันของนากองวันนี้จะเป็นตัวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะก็ไปติดตาม รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของนากอพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะนากอค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ากอ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นากอค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนากอเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเรื่องราวความฝันของนากอสิฝันแนวใดค่ะเล่าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังหน่อยค่ะนากอฝันว่าจังได
ค่ะ ค่ะ ฝันว่าตัวเจ้าของน่ะกับพี่นางตัวเจ้าของได้ไปหากินแต่เช้าไปป่าเนาะ
ค่ะ
หากินอยู่ห้วย ห้วย ห้วยก็เป็นเลิกเป็นชันลงมาห้วยน่ะ มันจะเป็นผาเป็นหยังน่ะ คือย่างลงลงย่างเป็นดินทรายก็ลงมาแหม
ค่ะ
หากินอยู่พอจะคราวหนึ่งบัดตะโดนเติบน่ะ
อืม
ก็ได้กินอวยเมือเรือนบัด
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลาะมานำร่องนำห้วยเรื่อยเรื่อยน่ะ
ค่ะ
เลาะไปเรือนบัดนี้
ค่ะ
ไปเรือนเจ้าของไปแล้วฮอดเรือนแล้ว เห็นคนย่างหลายหลายหลายอยู่ คนนั่นมีแต่แม่หญิงมีแต่ อั่น อายุก็เฒ่าเฒ่าน่ะ
มีแต่ผู้เฒ่า
มีแต่ผู้เฒ่า เพิ่นไปไสล่ะ
อืม
เพิ่นไปวัด
ค่ะ
เพิ่นว่าเห็นเพิ่นถือดอกไม้มื้อ
อืม
โอ๊ย ข้อยล่ะบ่มีดอกไม้ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดน้อข้อยว่า
ค่ะ
ข้อยในฝันนั่น บัดตัวเจ้าของนั่นหาดอกไม้ หาแล้วไปพ้อกันย่างไปทางพู้นไปเห็นเกาหลีบัดนี้ผู้บ่าวเกาหลี
อืมเป็น เห็นผู้บ่าวเกาหลี
เออ เห็นผู้บ่าวเกาหลีบ่ทันไปวัดนำเขายัง ยังบ่ทันได้พวงมาลัยเดะตอนนั้น
ค่ะ
ไปจูบปากกันกับเกาหลีจั่งว่า
ไปจูบกับผู้ชายเกาหลี
เออ กับผู้บ่าวเกาหลี
อืม ค่ะ
จูบปากกันแต่โดนเติบก็เซาจูบกัน อ๋อ เพิ่นว่าพู้นเพิ่นไปวัดหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนข้อยไปหาดอกไม้ก่อน ข้อยว่าไปนำก้นเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็ไปหาดอกไม้เดะบัดนี้ หาดอกไม้เห็น เห็นเอื้อนั่นป้านั่นเพิ่นนั่งทับพวงมาลัยอยู่บัดนี้สามพวงบัดนี้
อืม อืม
ทั้งหมดมันน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
สามพวงบัดนี้ สามพวงทับเพิ่นทับอยู่น่ะ ตัวเจ้าของก็ย่าง อู้ยายนี่ทับดอกไม้พวงมาลัยตัวนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
ดึงเอาออกมาบัดนี้ ดึงออกไปนับเบิ่งคือพอพอบ่รุนตัวเจ้าของไปนับพวงแรกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พวงแรกนับเบิ่งมัน มัน มันฮอดยี่ ยี่สิบเก้าน่ะ บ่ฮอดสามสิบบัด
ยี่สิบเก้า พวง
ยี่สิบเก้าดอกน่ะ
โอ้ ยี่สิบเก้าดอก
นับดูพวงมาลัยแม่น แต่ว่าบ่ฮอดสามสิบมันบ่ฮอดน่ะ
ค่ะ
ได้ยี่สิบเก้าดอก
อืม ค่ะ
แหน่พวงที่สองไปนับเบิ่งบ่ฮอดสิบเจ็ดดอก ได้สิบหกดอก
โค่ะ
หนึ่งหกน่ะ นับมึงน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในความฝันน่ะ จ้ะ บัดนี้คันสิแปลมันเจ้าของก็รู้เมื่อน่ะ เจ้าของก็ตื่นบัด
ค่ะ อืม
ค่ะ
มันรู้เมื่อเจ้าของก็ลุกบัด
แต่ว่าน้ากอนี่ฝันเห็นผู้บ่าวเลขมักสิเข้าเนาะ
เออ มักสิเข้า
ตัวนี้ได้จูบปากพร้อม
เนาะ มักเข้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ บาดนี้
หนึ่งสี่บ่เจ้าว่า มันจูบปากตัวใดล่ะ ตัวจูบปาก มันสิเป็นหนึ่งสี่เนาะ
ปาก
หนึ่งสี่หรือเท่าใดบุ
ค่ะ
ตามที่น้ากอฝันนี่น้ากอแปลนี่คือหนึ่งสี่แม่นบ่
ปากจูบ
เนาะหนึ่งสี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พวงมาลัยนี่ก็ พวง พวงหนึ่งก็สองเก้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สองเก้ามันบ่ฮอด มัน มันบ่ฮอดสามสิบเนาะ
ค่ะ
บัดนี้พวงที่สองก็หนึ่งหกเนาะ
ค่ะค่ะ
สิบหกดอกเนาะ
สิบหก
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งหกคือกัน บัดนี้ บัดนี้คันนับเอาแต่พวงมาลัยสามน่ะก็สามสองเนาะ สามสี่ไปเนาะ
ค่ะ
ที่เจ้าของนับก็สองเนาะ
ค่ะ
เจ้าของเอามานั่นก็สามเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สามสอง
ค่ะ
สามสองหนึ่งหกบาท
ค่ะ
สามสองหนึ่งหก
มันจูบปากกันนี่ก็ ฮ้วย อาก็สี่สี่ซั้นแหล้วข้อยว่าเนาะ
ค่ะ
หนึ่งสี่สี่สี่จั่ง
ก็
สี่
ซี้
ก็
สี่
ก็แล้วแต่น้ากอสิ
อ๋อ
เออเพราะว่าสี่สี่เนาะว่ามักกันเนาะ
แปลเด้อค่ะ ค่ะ
นอนนำกันเนาะ
ค่ะ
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 ก็จะเป็นสี่สี่กับหนึ่งสี่
ค่ะ
ผู้บ่าวนั่นผู้หนึ่ง เพิ่นมีอีกผู้หนึ่งก็นั่งนำนั่นมันก็ออกสองสี่
ค่ะ
ห้าสี่สองสี่ห้าสอง นะแต่ว่ามันก็
ค่ะ
มันก็สิบ่ฮอดนั้นเนาะ เพราะว่าผู้บ่าวมันก็ผู้หนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คันบ่จูบปากเพิ่นสิแปลกัน อัน คือคนนอนนำกันก็สี่สี่เนาะ คือแบบนั้นบ่เจ้าว่า
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้บ่ได้นอนเนาะน้ากอเนาะ
จูบปากกัน
จูบปากซื่อซื่อก็เลยตีเป็นหนึ่งสี่กับสี่สี่เนาะค่ะ
หนึ่ง เนาะ
ค่ะบัดนี้
แม่นอือ
นับพวงมาลัยนั่นพวงแรกได้ยี่สิบเก้าดอก
พวงแรกยี่สิบเก้าดอก
พวงที่สองนั่นสิบหกดอก
พวงที่สองสิบหก
ค่ะ
บัดนี้สามพวงนี่สามพวงกับสองพวงนับก็สองเนาะ
บาด ค่ะก็เลยเป็นสามสองเนาะน้ากอเนาะ
สามสองแม่น
ค่ะ บัดนี้ตัวเลขที่น้ากอให้มานี่มักตัวใดแรงกว่าหมู่ อยากเน้นตัวใดแรงค่ะ
ตัวใดล่ะเนาะ หนึ่งหก
อยากเน้นหนึ่งหกเนาะค่ะเนาะ
มักหนึ่งหก
แม่น
เป็นตัว
หนึ่งหกนั่นล่ะ
เป็นตัวเลขที่น้ากอมักส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ
แม่น หนึ่งหกกับสามสองนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
แม่น แม่น
ก็เอาเป็นว่าให้ท่านผู้ชมนี่ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
จ้า จ้า เพราะว่ามันสิคล้ายกันกับศูนย์หกศูนย์หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
จะว่าบ่ คล้ายคล้อง คล้ายคล้ายคล้ายใกล้กันเนาะ
บัดนี้สรุปสุดท้ายนี่ได้ไปวัดนำเพิ่นบ่น้ากอ
สุดท้ายก็บ่ได้ไปแล้วก็นับพวงมาลัยแล้วก็รู้เมื่อก็ตื่นลุกขึ้นมา
อ๋อ
อืมค่ะ
น่ะ
ค่ะ
ก็รู้เมื่อ
ก็ เขานั่นพากันถือดอกไม้แซวแซวสิไปวัด
ถือดอกไม้ ไปวัด สิไปวัดไปวัด
ค่ะแต่ว่าน้ากอนี่บ่ทันมีดอกไม้
บ่ทันมีแต่ว่าเห็นไปเห็นพวงมาลัยมื้อนี้แม่ป้า
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาสรุปตัวเลขความฝันของน้ากอเนาะค่ะ น้ากอนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่า เพิ่นเห็นคนสิไปวัดค่ะท่านผู้ชม เห็นเขาถือดอกไม้ไปแซวแซวค่ะ แต่ว่าน้ากอเพิ่นแนมเบิ่งในมือเพิ่นบ่มีดอกไม้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยฟ้าวค่ะท่านผู้ชมฟ้าวไปหาดอกไม้ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นไปพ้อผู้บ่าวเกาหลีค่ะท่านผู้ชม ก็ได้จูบปากกันกับผู้บ่าวเกาหลีค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ก็ไปพ้อค่ะ ไปพ้อแม่ป้าผู้หนึ่งนั่งทับพวงมาลัยอยู่ น้ากอก็ฟ้าวไปดึงเอาค่ะท่านผู้ชม เอาจากก้น ของผู้หญิงผู้นั้นค่ะท่านผู้ชม น้ากอเพิ่นก็เอาขึ้นมานับดอกไม้ค่ะท่านผู้ชม นับดอกไม้ในพวงมาลัยสองพวงเนาะค่ะเนาะ พวงแรกนับได้ยี่สิบเก้าดอกค่ะ พวงที่สองนับได้สิบหกดอก น้ากอเพิ่นตีแนวทางตัวเลขให้ค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้จูบปากกับผู้ชายเพิ่นตีหนึ่งสี่ค่ะกับสี่สี่ น้ากอเพิ่นว่ามีผู้หญิงผู้นั้นนั่งทับพวงมาลัยอยู่สามพวงค่ะ เพิ่นเอาออกมานับสองพวง เพิ่นก็เลยตีให้เป็นสามสองค่ะ ตัวเลขของน้ากอที่ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะ หนึ่งสี่สองเก้าหนึ่งหกสามสองสี่สี่ น้ากอเพิ่นก็เน้นหนึ่งหกกับสามสองค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่น เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของน้ากอกันทุกคนค่ะ ค่ะนุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคได้เฮ็ดคลิปดีๆได้ติดตามตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ